โอ้ วันนี้มีคนมาแต่งกิ่งไม้ให้นะคะ หลานชายมาแต่งกิ่งไม้ให้ เอางามๆ นะลูกเด้อ สวัสดีค่ะ วันนี้มีของเล่นใหม่อีกแล้วค่ะพี่น้อง ยายหน่อยมาเอาตั๊กแตนค่ะ มาเอาตั๊กแตน มาเอาลูกตั๊กแตนกำลังฟักออกจากไข่ แม่ยายหน่อยสิพาไปเบิ่งพี่น้อง มันกำลังออกจากไข่ แล้วยายหน่อยจะไปเลี้ยงเองนะคะ เพื่อนๆ ติดตามดูตั๊กแตนยายหน่อยนะคะ นี่ดูตั๊กแตนพี่น้อง พุ้นนะ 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 ว้าย สับลาบอยู่ เดี๋ยวยายหน่อยสิพาเลี้ยงพี่น้อง ไปถ้ากินตั๊กแตนนำแม่ยายหน่อยเด้อนะคะ จ้ะ พุ้นนะ เห็นบ่พี่น้อง พุ้น ว้าย สักลากอยู่พุ้น เดี๋ยวของยายหน่อยก็สิเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ฮังตั๊กแตนที่แม่ยายหน่อยจะเอาไปบ้านนะคะ แต่ยังไม่เปิดให้ดูตอนนี้นะคะ พอเอาไปถึงบ้านแล้วค่อยจะเปิดให้ดู ค่อยจะเปิดให้ดูค่ะ วันนี้คุณพ่อที่เลี้ยงตั๊กแตนให้ย่ายายหน่อยไปกระถางหนึ่งค่ะ เนี่ย เอาไปให้ลูกตั๊กแตนกินพี่น้อง ตามมากินกับแม่ยายหน่อยเด้อ สิเลี้ยงตั๊กแตนให้กินนะคะ ทำบ้านตั๊กแตนเสร็จแล้ว เทแล้ว เมื่อเช้าเทแล้ว เอามาตั้งแต่ตอนเย็นเมื่อวานค่ะ เมื่อวานนี้ยายหน่อยถ่ายคลิปไว้แต่ยังไม่ลง ก็จะลงพร้อมกันเลยนะ เมื่อเช้านี้เทรู้สึกว่าจะออกประมาณ 20 กว่าตัวออกจากไข่นะ ก็ไม่ได้ถือกล้องลงไปก็ไม่ได้ถ่ายให้ชมนะคะ เดี๋ยวยายหน่อยจะพาไปดูค่ะ ไปแอบเบิ่งตั๊กแตนพี่น้องว่ามันออกบ่ ปะค่ะ ยายหน่อยสิพาไปเบิ่ง สองช่างนั่งกินข้าว กินข้าวกับหยัง ตำบักถั่ว ป๊าด เป็นตาแซ่บ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่
แซ่บจ้ะ
ป๊าด แซ่บแซ่บ ตำบักถั่ว
ทอดปลาทู
ทอดปลาทูกับตำบักถั่วนะคะ ช่างทาสีค่ะ ยายหน่อยเปลี่ยนสีบ้านใหม่นะคะ เห็นไหมคะ ยังไม่เสร็จก็เริ่มจะมองเห็นแล้วล่ะ เริ่มจะมองเห็นแล้วล่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงสวยค่ะ อีกหน่อยก็คงสวย ตอนนี้ก็ดูแค่นี้ไปก่อน ยายหน่อยจะพาไปเบิ่งตั๊กแตนพี่น้อง ไปเบิ่งตั๊กแตน ไปจอบเบิ่ง ไปจอบเบิ่ง มะละกอ <laughs> มะละกอใกล้สิได้กินแล้วพี่น้อง อยู่ใต้ดินอยู่ ทางไปดูตั๊กแตนก็ผ่านต้นชะอมนะคะ โอ้โห พี่น้อง ไม่มีผู้ใดมาเก็บกิน ชะอมยายหน่อยตัดกิ่งนะ มันแตกงามมากเลย แตกงามมากเลย ชะอมไร้หนามนะคะ ชะอมไร้หนาม ดูตะลิงปิง ตะลิงปิงค่ะ ตัดยอดแล้วรู้สึกว่ามันจะดกมากเลย ดกมากจริงๆ นะคะ ทุกอย่างอยากให้มันดกนะ อยากให้มันดก ตัดยอดค่ะ ตัดยอดเนี่ย พุ้นนะพี่น้องเว้ย พุ้น เอ้า บังใบ ใบบัง ดกมากเลยค่ะ ดกมากเลย ตัดยอดเขากลัวเขาตาย เขารีบเป็นลูกพี่น้อง เขารีบเป็นหน่วย รีบเป็นหน่วย รีบเป็นหน่วย อันนี้ก็ดก ดกจริงๆ ดกอย่าบอกใคร มอนบูรี่นะคะ เขาเอิ้นอีหยังนะพี่น้องพุ้นนะ ดกจริงๆ ยายหน่อยโน้มกิ่งลงมาค่ะ โน้มกิ่งลงมาแล้วมาผูกไว้นะคะ อื้อหือ อะไรจะเก่งขนาดนี้แม่ยายหน่อยพี่น้องเอ้ย เบิ่งค่ะ นู่น อะไรเธอ จะมาขโมยตั๊กแตนฉันเหรอ ป๊าด พี่น้อง มันออกค่ะ มันออกแล้ว ป๊าด พี่น้อง มันออกแล้ว ดูค่ะ ดู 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 ป๊าด ยายหน่อยจะถ่ายให้ชมทุกวันนะคะ นี่เพิ่งออกเมื่อเช้านะคะ ออกเมื่อเช้านี้ออกจากไข่แล้วนะคะ เต็มพื้นเลย เต็มพื้นเลย อื้อหือ ตั๊กแตน เลี้ยงลูกอ่อนพี่น้อง ยายหน่อยเลี้ยงลูกตั๊กแตนนะคะ เพื่อนๆดูนะคะว่าความเจริญเติบโตของเขาแต่ละวันจะแค่ไหน วันนี้ยายหน่อยให้ดู ก็จะประมาณนี้ค่ะ ส่ำหินส่ำไห้ละพี่น้อง เขาก็ออกจากไข่กำลังบืนอยู่ก็มีค่ะ กำลังบืนออกจากไข่ก็มี กำลังบืนออกจากไข่ก็มี เดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะโตแค่ไหน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ อันนี้มะม่วงเบาใต้ จะมาปลูกมะม่วงเบา มะม่วงเบา แหม คักเนาะสู เอาน้ำให้กินไม่ให้เอาลงเล่น น้ำในสระมีเยอะแยะไม่เล่นกันเลย แล้วลงมาเล่นน้ำกินนี่นะ อือหือ เจริญเจริญคุณหารฉัน คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก็แล้วกัน ดูสั้นๆก็พอนะ ไม่ต้องดูเยอะ <laughs> ไม่รู้จะไปถ่ายที่ไหน จะไปลงไปทุ่งนาถ่ายควาย ก็ร้อนมาก ร้อนมาก ไปไม่ไหวนะคะ อย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง บ๊ายบายค่ะ